สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน กลับมาพบกับลียองจืดกันอีกแล้วนะครับ จากที่ เอฟ ซี ของผมได้สอบถามเข้ามาว่าการออกรถแบบฟรีดาวน์คืออะไร คุ้มค่าจริงไหม และควรรู้อะไรบ้าง อยากให้ผมช่วยทำคลิปที่เกี่ยวกับการออกรถแบบฟรีดาวน์ให้หน่อย แน่นอนครับ เพื่อ เอฟ ซี ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน ผมไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว ย้อนกลับไปในอดีตสำหรับวัยรุ่นยุค เก้าสิบ อย่างผม การจะออกรถสักคันจะต้องเตรียมเงินดาวน์อย่างน้อยหลักแสน ถึงจะได้รถออกมาขับสักคัน แต่พอเวลาผ่านไป การแข่งขันของค่ายรถต่างๆ ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ายไหนที่สามารถอำนวยความสะดวก และสามารถช่วยให้ลูกค้าเป็นเจ้าของรถได้ง่ายขึ้น ใช้เงินน้อยลง หรือแม้กระทั่งไม่ต้องใช้เงินเลย ย่อมส่งผลต่อยอดขายของค่ายนั้นโดยตรง จนในยุคปัจจุบันเรามักจะคุ้นเคยกับคำว่าฟรีดาวน์เป็นอย่างดี เพราะไม่ว่าเราจะขับรถผ่านโชว์รูมไหน หรือแม้กระทั่งเวลาเราเปิดเข้าไปดูในเพจของรถยนต์ เราก็มักจะเห็นคำว่าฟรีดาวน์แทบทุกครั้ง คำว่าฟรีดาวน์นี่แหละ มันทำให้เรารู้สึกว้าวุ่น มันทำให้เรารู้สึกว่าอยากเดินเข้าไปในโชว์รูม แล้วเดินไปขับรถรุ่นที่ถูกใจกลับบ้านแบบเท่ๆ โดยไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว ใจเย็นๆครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าฟรีดาวน์กันก่อนนะครับ เอฟ ซี การออกรถแบบฟรีดาวน์นั้นมีทั้งหมด สอง ประเภทหลักๆ ได้แก่ ดาวน์ศูนย์บาท แต่ได้รับดอกเบี้ยต่ำพิเศษ และฟรีดาวน์แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ตามตารางดอกเบี้ยของธนาคารและไฟแนนซ์ ทั้งสองประเภทนี้เราเลือกเองไม่ได้นะครับ เพราะมันมีเงื่อนไขของมัน แต่ก่อนที่จะไปดูเงื่อนไขของทั้งสองประเภทนี้ ผมขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด ห้า คลิป เช่น อยากเทิร์นรถ ผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ และแคมเปญคืออะไร ซื้อรถอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด แตะที่ลิงก์ข้างบน เราจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังกันได้นะครับ ประเภทที่หนึ่ง ดาวน์ศูนย์บาท แต่ได้รับดอกเบี้ยต่ำพิเศษ ลูกค้ากลุ่มนี้ได้แก่ ลูกค้าเก่าประวัติดี เซเลเนต ข้าราชการ พนักงานราชการ รัฐวิสาหกิจ ลูกจ้างในหน่วยงานราชการ สมาชิกกบข รวมไปถึงข้าราชการระดับสูง เช่น ผู้พิพากษา อธิบดี ปลัด นักบิน แพทย์ เป็นต้นนะครับ ลูกค้ากลุ่มนี้นะครับ ขอเพียงไม่ติดเครดิตบูโร และมีรายได้ตามเงื่อนไขกำหนด สามารถเดินเข้าไปที่โชว์รูม แล้วเลือกรถรุ่นที่ถูกใจได้เลยนะครับ แถมลูกค้ากลุ่มนี้ยังไม่ต้องหาคนค้ำให้เสียเวลา แต่ถ้าหากเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มแรกล่ะ จะสามารถออกรถแบบฟรีดาวน์ได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ ถ้าหากพร้อมแล้วตามมาครับ ประเภทที่สอง คือกลุ่มลูกค้าทั่วไป ลูกค้ากลุ่มนี้ต้องดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตามตารางดอกเบี้ยของธนาคารและไฟแนนซ์ งงไหมครับ เอฟ ซี เราต้องดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แล้วจะฟรีดาวน์ได้ยังไง จริงไหมครับ ประเภทที่สองนี้เราก็ดาวน์เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามปกตินั่นแหละ แต่เราอาจจะต้องใช้กำลังภายในกันสักหน่อย เพื่อให้เกิดการฟรีดาวน์ ส่วนวิธีการนั้นมีทั้งหมด สาม แบบนะครับ แบบที่หนึ่ง ใช้แคมเปญส่วนลดมาซับดาวน์ เช่น รถยี่ห้อ A รุ่น A ราคาเท่ากับ แปดแสน บาท ดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่หมื่น บาท หากรุ่นนี้มีแคมเปญส่วนลดเท่ากับ สี่หมื่น บาทหรือมากกว่า ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรที่มันซับซ้อน เอาแคมเปญส่วนลดที่มีนั่นแหละมาซับดาวน์ได้เลย ตัวเลขแคมเปญส่วนลด สี่หมื่น บาทนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ เอฟ ซี เพราะว่ารถแต่ละรุ่นจะมีส่วนลดที่ไม่เท่ากัน บางรุ่นที่กำลังจะตกรุ่น หรือต้องการผลักดัน หรือแม้กระทั่งรถทดลองขับในโชว์รูม ก็อาจจะมีแคมเปญมากหน่อย บางรุ่นอาจจะมีแคมเปญส่วนลดสูงถึงหลักแสนเลยก็มีนะครับ แต่ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆหน่อย เพิ่งเปิดตัวเมื่อวานนี้ ส่วนลดอาจจะไม่มี แบบที่สอง กรณีแคมเปญส่วนลดไม่พอ เช่น ดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่หมื่น บาทเท่าเดิมนะครับ แต่แคมเปญส่วนลดมีเพียง สองหมื่น บาท ขาดอยู่อีก สองหมื่น บาท เราอาจจะใช้วิธีการบวกอุปกรณ์ บวกหัว on top วิธีการคือเราบอกเซลล์ไปเลยนะครับ ว่าเราต้องการบวกอุปกรณ์ บวกหัว หรือ on top ให้ช่วยหาธนาคารหรือไฟแนนซ์ที่รองรับให้หน่อย ทางธนาคารและไฟแนนซ์นะครับ เขาจะบวกราคาของตัวรถเพิ่มขึ้นมา ส่วนที่เพิ่มขึ้นมานั่นแหละ ไฟแนนซ์ก็จะทอนออกมาเป็นส่วนลดเพิ่มให้เรา เช่น ราคารถรุ่นเดิมเลย เท่ากับ แปดแสน บาท บวกอุปกรณ์ บวกหัว หรือ on top ไป สองหมื่น บาท นำไปรวมกับแคมเปญส่วนลดที่มีอยู่แล้ว สองหมื่น บาท รวมทั้งหมดก็จะกลายเป็น สี่หมื่น บาท สามารถฟรีดาวน์ได้เลย แบบที่สองนี้ ทางโชว์รูมอาจจะมีการเรียกเก็บภาษีเงินได้จากส่วนลดนะครับ แต่แบบที่สองนี้ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกไฟแนนซ์หรือธนาคารนะครับ บางธนาคารหรือไฟแนนซ์อาจจะไม่ support หรืออาจจะ support แบบมีเงื่อนไข เช่น ต้องดาวน์เริ่มต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถึงจะยอมให้บวกอุปกรณ์ บวกหัวหรือ on top ได้ หากเราลองคำนวณดูแล้ว แคมเปญส่วนลดที่ให้มา มันไม่เพียงพอสำหรับการดาวน์ สิบ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เราไปดูแบบที่สามได้เลย แบบที่สาม เราจะใช้ดอกเบี้ยแถมประกันหรือ kickback ซึ่งดอกเบี้ยอาจจะสูงกว่าการใช้ตารางดอกเบี้ยตามปกติของทางไฟแนนซ์และธนาคาร แต่ทางธนาคารและไฟแนนซ์จะทอนเงินคืนให้เรา เพื่อให้เรานำเงินก้อนนี้ไปรวมกับแคมเปญส่วนลด แล้วนำไปซับดาวน์นั่นเอง ตัวอย่างเช่น รถราคา แปดแสน บาทเท่าเดิม มีแคมเปญส่วนลดอยู่ที่ สองหมื่น บาท ใช้ดอกเบี้ยแถมประกันหรือ คิกแบ็ก เราจะมีส่วนลดเพิ่มขึ้นอีก สองหมื่น บาท รวมแล้วเท่ากับ สี่หมื่น บาท นำส่วนลดก้อนนี้ไปซับดาวน์ก็เท่ากับว่าเราได้ออกรถแบบฟรีดาวน์นั่นเอง ข้อดีของแบบที่สามนี้คือราคารถจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เขาจะไม่บวกราคารถเพิ่ม แต่จะไปบวกในตัวดอกเบี้ยแทนนั่นเอง คราวนี้เราจะมาลองคำนวณเปรียบเทียบระหว่างการออกรถแบบฟรีดาวน์และการออกรถแบบดาวน์ตามปกติ ว่าแบบไหนต้องใช้เงินเท่าไหร่ ค่างวดเท่าไหร่ และแบบไหนจะคุ้มค่ากว่ากัน ถ้าหากพร้อมแล้วตามมาครับ แบบที่หนึ่ง รถราคา แปดแสน บาท มีแคมเปญส่วนลดเยอะหน่อยก็คือ สี่หมื่น บาท ดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่หมื่น บาท ราคารถ แปดแสน หากเงินดาวน์ออกไปแล้ว สี่หมื่น จะเหลือยอดจัดหรือยอดกู้ธนาคารเท่ากับ เจ็ดแสนหกหมื่น บาท ผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ค่างวดรถจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบห้า บาท คูณ แปดสิบสี่ งวดนะครับ แบบที่สอง ราคารถเท่าเดิมเลย แปดแสน บาท แต่ว่าแคมเปญส่วนลดไม่พอใช่ไหมครับ เราจำเป็นจะต้องบวกอุปกรณ์บวกหัวหรือ on top สองหมื่น บาท ราคารถจะกลายเป็น แปดแสนสองหมื่น บาท เนื่องจากราคารถมันเพิ่มขึ้นนะครับ การดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเนี่ย มันก็จะกลายเป็น สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ยอดกู้จะสูงขึ้นนะครับ กลายเป็น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตารางดอกเบี้ยใช้ตารางเดียวกันนะครับ ก็คือ ห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่เนื่องจากราคารถมันสูงขึ้นนะครับ ค่างวดก็เลยสูงขึ้นตาม กลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท คูณ แปดสิบสี่ งวด แบบที่สาม ราคารถอยู่ที่ แปดแสน บาท ดาวไป สี่หมื่น บาท ยอดจัดหรือยอดกู้ของธนาคารนะครับ จะเป็น เจ็ดแสนหกหมื่น บาท แต่ตารางดอกเบี้ย คิกแบ็ก จะมีข้อจำกัดนะครับ หากเราดาวเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะผ่อนได้เพียง หกสิบ งวด ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คำนวณออกมาแล้ว ค่างวดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาท คูณ หกสิบ งวด หากเราต้องการผ่อนให้นานกว่านี้ เราต้องทำการเพิ่มเงินดาวน์ขึ้นไปนะครับ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จึงจะสามารถผ่อนได้ยาวสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับ เอฟ ซี และแบบสุดท้ายคือการดาวน์ตามปกติ ราคารถคือ แปดแสน บาท เราดาวน์เริ่มต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ยอดจัดหรือยอดกู้ธนาคารก็จะลดลงเหลือเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่น บาท เราเลือกผ่อนยาว เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ค่างวดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบสาม บาท ดอกเบี้ยก็คือ สี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากแบบที่สี่นี้ ยอดเงินดาวน์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แต่พอถึงวันรับรถจริงๆ เราอาจจะหักส่วนลดออก สี่หมื่น บาทนะครับ อาจจะจ่ายจริงๆเพียง แปดหมื่น บาท แต่สิ่งที่เราจะได้รับกลับมาก็คือดอกเบี้ยที่ถูกลงเยอะ และค่างวดที่ถูกลงประมาณ สองพัน บาทต่องวด เมื่อคำนวณระยะยาว แปดสิบสี่ งวดแล้ว ก็ถือว่าเป็นเงินเยอะเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี นอกจากจะได้ค่างวดที่ถูกลงแล้ว การอนุมัติสินเชื่อก็จะง่ายกว่าด้วยนะครับ ยิ่งดาวสูง ยิ่งผ่านง่ายนั่นเอง กล่าวโดยสรุปนะครับ การออกรถแบบฟรีดาวน์นั้นจะเหมาะสำหรับนักธุรกิจ พ่อค้าแม่ค้า การออกรถไปวิ่งรับจ้าง ไปร่วมกับบริษัทขนส่ง หรือจะพูดง่ายๆก็คือ การออกรถเพื่อไปทำมาหากินนั่นเอง ลูกค้ากลุ่มนี้มักจะไม่อยากลงทุนไปกับเงินดาวน์ และถึงแม้ว่าค่างวดอาจจะสูงกว่าการดาวน์ตามปกติ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับคนกลุ่มนี้ เนื่องจากได้มีการคำนวณค่าใช้จ่ายจากกำไรในการทำธุรกิจไว้เรียบร้อยแล้ว พูดแบบลูกทุ่งก็คือ รถมันเลี้ยงตัวมันเองได้ หาเงินส่งเสียตัวมันเองได้นั่นเอง แต่หากเราไม่ใช่ลูกค้ากลุ่มนี้ ผมก็อยากแนะนำว่าดาวน์สูงๆไว้เถอะครับ ค่างวดจะได้ถูกลง เพราะรายจ่ายในการผ่อนรถมันจะอยู่กับเราไปอีก เจ็ด ปี อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ